หนูไม่มีของเล่นเล่นอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน มาป่าต่อไปนะคะป่าต่อไปนะคะ ไม่ต้องเห็นไหลแล้วนะคะ เอากล้องหลังเลยนะคะ ไปนะคะ ไปต่อนะคะ
มาเพิ่มกับหนูตลอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูบริเวณป่านะคะ
อุ้ย
เอ้ยคิด ตา
เอายังเห็ดน่ะดอกนั้นน่ะ
ได้หรอ
มดต้องแคมแน่ๆเลย
ดอกสวยๆน่ะ นี่รูบึ้ง
ไหน
เอา ยังไม่เห็นอีกบอกนี่ดอกนึง
นี่เสร็จละเมื่อกี้นี่
เอานั่นไง
เสร็จละ
นั่นไง
ว่าดิ้นเก็บแล้วว่าแม่นบ่ใส่
นั่นเด้
นั่นเด
ใส่วะ
นั่นเด
ว้ายตา
นั่นเด
นี่แม่
โอ้ยตาเลยบ่ค่ะ
ตาลาย
<laughs> พี่น้อง
ตาลาย
เห็นแล้วเห็ด
แม่ตาลายเหรอ
ตา
จะเทมองได้ไหมตก
เห็ดเห็ดเห็ด ถ่ายรูปก่อนค่าเรื่อง
นี่อีกดอกนึงบอกแม่จะมาเอา
แม่ดอกนึงดอกนึง
เห็ดพี่น้อง เออ
ดอกนึง
แล้ว
นี่
นะ พ่อได้แกงหนึ่งอยู่ได้เหรอเนาะ
แม่ดอกนี้สวยอ่ะ
นี่ดอกนี้ก็สวยแล้วก็
ดอกนี้ก็สวยอ่ะ
ลูกบึ้ง มาเน้นมาหาอีกเรา
ตรงนี้ก็มีอ่ะ
ไปหาไว้เลยลูกไปไปไป
นี่นี่ หาไว้เลยแบบตาไม่เห็น
ตาบ่พ่อเห็ดเลยพี่น้อง อ้าวหาก้อนได้ก้อนตัว
ก็พอได้กินอยู่นะ
เย้ อีกดอกนึงเด้บัดนี้
เก็บอยู่นะ
โอ้นี่หาเห็ดเก่งเถอะวะ
มันก็ได้เก็บอยู่นะ
เจอเจอเจอ นี่ใส่อะไรอีกดอกนึงนะ
โอ้ยนี่ดอกมันใหญ่มาก
ใส่อีกดอกนึงใส่
มาเดี๋ยวเอาสิ
เอาละดอกเลย
ดอกเยอะเดี๋ยวลูกบึ้ง
โอ้ยลูกบึกพี่น้องดูว่าเห็ด
นี่เดี๋ยวนี่
โอ้ลูกบึกนี่ผู้ใดบ่เคยเห็นพี่น้อง
นี่ ดอกนี้ใหญ่มากเลย เย็นนี่เด้อ
ลูกบึก ดอกใหญ่ขนาด
ได้กินแล้ว
ตั้งกล้องเลย
ได้ใบได้กินแกงเนี่ย
เที่ยวหน่อย อันเที่ยวด้วยอ่ะ
นี่พี่น้อง
เมียแพงป้าค่ะ ในบ้านบ้านอยู่ตรงนี้
ตาลายเลยเด้อพี่น้องจ๋า นี่เนาะจ้ะเนาะ
ไปดูหมวกนะ
นี่ ดอกบ่งามดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็กินได้อยู่แล้วค่ะเนาะ โอ้ได้หลายดอกเลยพี่น้อง แล้วต่อไปนะคะมันรู้เป็นเรื่องเห็ดมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
เห็ดหมอก
เห็ดมัน
เรื่องมีดอกนึงดอกหน่อย
ฝนตกถือกันเลยพากันมาเบิ่งเห็ด
ด้วยอันนี้
แต่ว่าสิมีเห็ด เขาเก็บหลายบ่เขาก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ ไปค่ะ โอ้ยอลิสอันนอตตัวนี้ค่ะพี่น้อง ไปเดิน
ตรงนี้
เดินเดิน
มีไหมอ่ะไม่เห็น ได้
เดินอย่างเร็วเพราะว่าป่ามันบ่รก
อ้าวใครเห็นก็บอกด้วยนะ
ป่ามันไม่รกค่ะเพราะว่า
โอเค แยกกัน แยกกันนะคะพี่น้อง
ป่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่เนาะ ก็ละเอกท่านเห็นจักดอกอย่ามาไปทางพุ่นไปทางป้าพรหลุด
ป้าเพชรเราเห็นด้วยกันน่ะเราอยู่ด้วยกัน
กล้องสั้นเลยนะจ๊ะพี่น้อง ค่อยหาไปนะจ๊ะเนาะ ค่อยๆเดินนะคะ
นี่ดอกใหญ่มาก
อุ้ยตกใจมากเลยอ่ะ
เอ๊ะไม่ได้เดินเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ไปพี่น้อง
แม่
ค่ะ
ดอกใหญ่มากเลย
โอเค
อันนี้ดอกใหญ่กว่า
เราไปดูเห็ดกัน
มาตั้งนานละ
เก็บเลยค่ะน้องดินจ้าเก็บเลยค่ะ
เดี๋ยวเก็บให้ดูนะ
ค่ะ
เอาเก็บอะไร
เก็บได้บ่เนาะบัดนี้ นินจาหน่อย เก็บเห็ด ครั้งแรกที่นินจาเข้ามาเก็บเห็ดนะคะ บุญบาทพี่น้อง เอาไปใส่กะ เห็ดไม่สวยเลยแต่ว่า
ป้าพรอยู่นู่นเหรอป้าพร
มันไม่ใช่ฤดูเห็ดเท่าไหร่นะคะที่นี่เนาะเพราะว่ามันหมดช่วงไปแล้วนะคะหมดช่วงที่เห็ดมันขึ้นแล้วเนาะอันนี้มันหลงๆนะคะมันเป็นช่วงหลงๆเลยเรามา ก็มาสำรวจดูนะคะว่า ถ้าดีวันหลังเราจะได้มาเนาะ ค่ะ
เนี่ย
บริเวณป่านี้เนาะ
มีคนพยายาม
ถ้าเป็นเขตส่วนบุคคลเราจะไม่เข้าไปเนาะตอนนี้ก็มีเขตส่วนบุคคลเยอะนะคะ ส่วนป่าที่มันเป็น ของชุมชนจริงๆนะคะ เข้ามาเก็บได้เนาะนะคะเขาจะติดป้ายไปโอ้มด มดกัดหลายตัวแล้วด้วย บริเวณป่าไม่รกเท่าไหร่นะคะเราถ้าป่ารกเราจะไม่เข้าเนาะ
น้องแม่มาแล้วนะ
ป่ารกเราก็จะไม่เข้านะคะ นะคะทุกคนเห็ดเลยดิ นี่นะเห็ดอะไรนะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เห็นเห็ดดอกหนึ่งที่ดอก เห็ดหมด เห็ดมันไม่ได้เป็นฤดูที่เป็นเห็ดจริงๆเนาะ เรียกหาเพื่อนนะคะมากับเพื่อนอีกคนนะ เรียกหากันแล้ว ก็ ถ้ารกเราก็ไม่เดินไปเนาะอันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่า กินได้บ่รอดดิเฮ็ดอันนี้ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ เห็ดไส้เดือนมั้งเห็ดไส้เดือนเนาะเมื่อกี้เนาะ ดูต้นอันนี้ทุกคน ดูค่ะ นี่คือต้นอะไร สวยดีนะถ่ายรูปก่อนนะคะแป๊บนึง เผื่อเอตัดคลิปได้เนาะ เอจะไปดูโทรศัพท์ก่อนว่าจะตัดคลิปได้หรือเปล่านะคะ ก็ เราจะพาออกไปแล้วนะคะ พาออกไปก่อนนะคะ ตอนนี้มาช่วงเย็นแล้วบ่าย 3นี่แหละเนาะที่เอมา ถ้ามา2 ชั่วโมงแล้วก็กลับนะคะว่าเดี๋ยวมันค่ำนะ ในป่ามันน่ากลัวนะคะ หลงทางเหรอพี่น้องทางไหนเรา เดินเร็วหน่อยนะคะรีบแล้วนะคะ ไม่รู้วิดีโอบางทีมันถ้ามันเต็มมันก็ตัดเองนะคะ เนาะ นี่ทางที่เราเก็บเห็ดมาเมื่อกี้ดีกว่า ไปทางเก่าแล้วค่ะที่ต้นไม้นะคะบริเวณป่าจะเป็นอย่างนี้นะ คือถ่ายให้ดูนะคะข้างบนเนาะ แต่ก่อนที่มาเก็บก็ประมาณว่า ตรงไหนก็มีเห็ดไปหมดแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ดูต้นไม้ต้นนี้สิ เป็นอย่างเงี้ย เสียงดังมาก น้องดิจา ยุงก็มีนะยุงกัดนะเนี่ยทั้งยุงทั้งมดเลย เริ่มเหลือแล้วนะคะ เป็นชั่วโมงแล้วเนาะที่เรามานะคะ เดินป่ามันก็ไม่รู้ว่าเราเดินไปกี่ชั่วโมงนะแต่เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราไม่รู้ว่าเราเดินกี่กิโลนะคะภายในป่านะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะรู้แต่ว่าเราเหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นจอมปลวก นี่ตอนนี้เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่มันคือต้นอะไรอ่ะ นะรู้สึกว่ามันสวยอ่ะ เนี่ยรู้สึกว่ามันสวยนะคะ เอาไว้ป่านะ ว่ามีใบซองป่าบ่พี่น้อง หาบ่เห็นอยากกิน ต้นใบซองฟ้า